ยอดใหม่กำลังเริ่มพุ่งออกมาครับ แรกๆนี่ยอดอย่างนี้เลยต้นโทรมอย่างนี้
อันนี้เป็นพริกหวานนะคะ
ครับพริกหวาน
กี่เดือนแล้วคะตัวนี้
ตอนนี้สองเดือนครับ
สองเดือน ฉีดตัวไฮเปอร์ไปหนึ่งรอบ
ครับ
แล้วก็ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ไปสองรอบ
ครับ
แล้วหลังจากที่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นครับเขียวขึ้น จากเหลืองโทรมแบบเนี้ยใบเหลืองโทรมเหมือนต้นพวกนี้เลย
เหมือนต้นนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใบจะหยิกจะงอแบบนี้ด้วยไหมคะ
ครับ ทั้งโรง
ทั้งโรงเลย
ครับ แต่ตอนนี้เขียวขึ้น
อ๋อทั้งโรงเลย อันนี้คือหลังจากที่ใช้นะคะ ตอนนี้ก็คือฟื้นฟูสภาพต้น ถือว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง กี่วันคะ กี่วันเห็นผลการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ใช้
ประมาณสองถึงสามวันครับเริ่มเริ่มครับ
สองถึงสามวัน
เริ่มเขียวขึ้นแล้วก็เลยพ่นบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น
อืม ค่ะ
ก็เลยอันที่ต้นฟื้นเร็วมันก็เขียวนะครับอันนี้เมื่อก่อนโทรมพอๆกับพวกนี้เลยครับ แต่อันนี้ฟื้นไวหน่อย
อ๋อ ฟื้นไวนะคะ
ครับ
อันนี้อีกกี่เดือนนี้จะจะเก็บผลผลิตได้คะเนี่ย อันนี้คือ
อันนี้ประมาณไม่ถึงเดือนมั้งครับ
ไม่ถึงเดือนใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนั้นใช้โตต้น ต้นต้นมันโตกว่านี้ไหม ก่อนใช้
ก่อนใช้ต้นเล็กครับ เตี้ยอย่างนี้เลยครับ ตอนนี่เลย
อืม นี่ก็คือพริกหวานนะคะ แล้วผลผลิตเท่าที่เคยทำมานี่ ทั้งหมดนี้ประมาณเขาเรียกเป็นยังไง เป็นนับจำนวนต้นใช่ไหมคะ
ครับผม
นับจำนวนต้น
นับ นับจำนวนถุง
อ๋อ
ถุงละสองต้นครับ
อันนี้ก็ปลูกในในถุง ไม่เน้นอินทรีย์เนอะ
ครับ
ใช้เคมีได้
ใช้เคมีได้
อันนี้ก็มาเยี่ยมแปลงของพ่อหลวงมนตรีนะคะ แปลงพริกหวานนะคะ อันนี้ผลมันจะโตลูกลูกมันจะโตกว่านี้ไหมคะ จะใหญ่กว่านี้อีกไหม
ครับ ลูก อันนี้ยังแก่ไม่พอครับ
อันนี้ยังแก่ไม่พอใช่ไหม
ครับยังโตอยู่
อ๋อ นี่ อันนี้ถือว่าดกไหมคะ หรือว่ายัง
อันนี้คือไม่ค่อยดกครับ เพราะว่าตอนเล็กต้นมันโทรม
อ๋อต้นต้นโทรม
ครับ ดูต้นนี้นี่ชุดแรกมีแค่สองลูกมันไปไวบนนี้มันก็เริ่มติดแล้วครับ
เริ่มมีดอก
ครับ
เนาะติดออกมาเนาะ ยอดยอดรู้สึกว่า
ครับ ยอดเริ่มสมบูรณ์
ยอดเริ่มมาแล้วก็ดอกเริ่มมา
ครับ
ยอดอ้วนขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
อ้วนขึ้นเยอะ
เนี่ยเราจะดูว่ายอดเนี่ยยอดจะใหญ่อ้วน
อย่างนี้ครับ
ยอดใหญ่
ดูดูต้นนี้
ปกติมันจะโทรม
ใบใบใบแก่มันจะแบบนี้เลย
อันนี้ถ้าพูดแต่เล็กมานี่โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย
ๆโอ้สุดยอด
อือหือ ม
นี่มัน
คณะตัดตอน
พอจะเสียแล้วค่อยมาพ่นอ่ะ
ก็ยังฟื้นฟูได้อยู่นะ
ยังฟื้นนะยังฟื้นเยอะเลยเนี่ย
ใช่และดอกมันจะเยอะกว่า กว่า กว่านี้อีก
ใช่
ก็สังเกตเห็นว่ายอด ยอดมันจะแทงขึ้นใหม่
ใช่ใช่
พร้อมกับที่ ที่มีดอกออกมาด้วย
ติดดอกใช่
อ๋อนี่กำลัง
แล้วก็อ้วนด้วย
กำลังติด นี่นะคะ ยอด ยอดอวบใหญ่ แล้วก็จะมีลูกเล็ก ๆ ติดออกมานะคะ เนี่ย แล้วก็มี มีดอกด้วย
ครับ
นะคะ ปกตินี่เก็บผลผลิตรอบเดียวเลยใช่ไหมคะ หรือว่าเก็บไปเรื่อยๆ
เก็บเรื่อยๆครับ
เรื่อย
มันจะเก็บเรื่อยๆสุดเชือกข้างบนเลย
ๆ จน จนกว่าต้นพริก
อ๋อมันจะโตไปถึงนู่นเลยเหรอคะ
จึงครับผม
โอ้ยสุดเชือกข้างบน
ถ้า ถ้ามันดีเนี่ย มันก็จะไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่เป็นโรคนึกว่าจะไปเรื่อยๆครับพี่ตุ้ม
อ๋อ
ครับ
ถ้าเป็นโรคก็แค่นี้ก็เอาออก
อืมใช่
ตอนตอนก่อนจะใช้พ่อบอกว่าให้รื้อทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่
ใช่ คือมัน
ตอนนั้นใช่ไหม
คือตอนนั้นคือเป็นอย่างงี้พี่ตุ้ม
ครับ
ค่ะ
คือยอดนี่แทบจะไม่มีละ ดูจากภาพ
ก็คือให้รื้อทิ้งแล้วปลูกใหม่
ใช่
เออเนี่ยพ่อบอกให้รื้อเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะไม่
ครับ
อืม
ถึงขนาดนั้นแต่มันแบบแบบนี้
ค่ะ
อืม
แบบนี้เราก็ว่าโอ้ยมันเหลืองหมดแล้วมัน
มันไม่น่าจะได้แล้วใช่ไหมคะ
อ่าไม่น่าจะได้แล้วเนี่ย
อืม มันทำไม่ได้แล้ว
เนี่ยแล้วทีนี้มัน พอฉีดปุ๊บต้นที่มันนี่มันสมบูรณ์ขึ้นอ่าเนี่ยยออ้วนขึ้นแล้วก็เริ่มติดลูกขึ้น
โทรมขึ้น
อันนั้นต้องเด็ดยอดออกแบบนั้น
ใช่เด็ดยอดบาง
อ่าใช่คือ
ให้เขาแตกไปเรื่อย
ตัว
อ่าเด็ดหน่อข้างออก
ค่ะ
ให้ให้ยอดมันพุ่งขึ้นแล้วลูกมันจะติดเลย
อ๋อ อันนี้ปลูกในโรงเรือนนะคะเนี่ย ทั้งหมดกี่
ฉีดเกือบทุกวัน ตอนนี้ก็เบาลงครับ ทีละครั้ง
ฉีดตัวไหนไปนะคะ
ก็ใช้ไซเปอร์ใช้
ยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะยาฆ่าเชื้อรา
ครับ ครับ ครับ
จากที่เคยฉีดบ่อย อาทิตย์กี่ อาทิตย์ละกี่ครั้ง
วันเว้นวันครับ
วันเว้นวันเลย
ครับ
ทีนี้พอหลังจากใช้ตัวซูเปอร์ไม อ่า แล้วก็ไฮเปอร์นี่
ทีละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
โอ้โฮ สุดยอดเลยอะ จากใช้วันเว้นวัน ทีนี้ลดการใช้สารเคมีลงเลยเนาะ
ครับ
แล้ว แล้วในส่วนของปุ๋ย เอ บี ที่เคยใช้ ปกตินี่
ใช้หกพัน
ใช้
ซีซี ต่อน้ำ พันแปด แต่ตอนนี้ลดเหลือ
ค่ะ
สี่พัน
สี่พัน
ครับ
ต่อน้ำ พันแปดร้อย ลิตร
ครับผม
ถือว่าปริมาณการใช้ปุ๋ย เอ บี ลดลง แล้วก็มาใช้ทางใบช่วย
ครับ ครับ
โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะ ลดทั้งปุ๋ย เอ บี แล้วก็ลดทั้งยาฆ่าแมลงนะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ตามมาการเปลี่ยนแปลงคือต้นโตขึ้นเนาะ
ครับ
ฟื้นฟูต้นโทรมจากต้นที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของรูปทรงนะของพริกเนี่ย รูปทรงจะดีขึ้น แล้วก็ผิวจะ ใสแล้วก็มันขึ้นนะคะ นี่แล้วก็ในขนาดของผล ในขนาดของผลก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แค่สองเดือนเองนะคะ
ครับ
สองเดือนเองนี่นะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็มาเก็บข้อมูลนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าหกเดือนนะคะ เห็นเชือกด้านบนไหมคะ สูง ถ้าดูแลต่อเนื่องนะคะ พริกจะเก็บได้นานถึงหกเดือน แล้วต้นก็จะสูงสุดเชือกนั้นเลยนะคะ ผลผลิตไม่ธรรมดานะคะ นี่พริกหวานเงินล้านนะคะ แปลงนี้ โอเค ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลค่ะ ดี